แม่เหล็กดูดจ้ะไปพี่บอล เอ้ยคุณพี่ อุ๊ย
หล่น
แม่เหล็กดูดแรงมากขนาดของตกลงมาเลยไป เฮ้ย อ่า
โอ้
โอ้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 
โอ้
ขอบคุณนะ
คุณอะไร
น่ากลัวจัง อ่า อุ้ย ต้องโดนแล้ว
เอ้ย
ทาแด เมตรสุดท้ายพี่โบชนะจ้า
อารมณ์เสีย